ต่ายอรทัยไม่ไหวรีบกลับบ้าน นักร้องสาวสวยอย่างต่ายอรทัยต้องรีบกลับบ้านครับ เนื่องจากช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝนใกล้จะได้ทำนาทำไร่กันแล้วครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงฤดูที่ต้องรีบปลูกฟื้นที่ดินให้มีคุณภาพครับเพราะว่าการปลูกข้าวในครั้งต่อไปดินนั้นจะทำให้ข้าวของเรานั้นงดงามน่ารับประทานมากๆครับ สำหรับต่ายอรทัยสาวผู้นี้ก็จะมีข่าวออกมาเรื่อยๆนะครับว่าตกลงแล้วได้คบกับไผ่พงศธรหรือเปล่าทำไมดูเคมีเข้ากันจังทำไมดูเหมือนแฟนกันจริงๆแล้ว แฟนคลับก็ต่างเชียร์อยู่ตลอดนะครับว่าไผ่พงศธรนั้นเหมาะสมกันจริงๆกับต่ายอรทัยครับเพราะทั้งคู่นั้นเป็นนักร้องที่โด่งดังทั้งคู่และมีชื่อเสียงดังพร้อมๆกันด้วยครับและแฟนคลับของต่ายอรทัยก็เห็นดีเห็นงามกับเรื่องนี้ครับเพราะอยากให้ต่ายมีคู่ครองที่ดีมีคู่ครองที่นิสัยดีๆอย่างไผ่พงศธรนะครับแถมแฟนคลับของไผ่พงศธรก็ยังไม่น้อยหน้ากันก็ยังเชียร์ให้ไผ่นี้คบกับต่ายอรทัยอีกเหมือนกันแหละไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมล่ะครับว่านักร้องค่ายเดียวกันอยู่วงการเดียวกันจะบังเอิญมาเป็นคู่จิ้นกันและทำให้แฟนคลับรักกันได้ขนาดนี้ แฟนคลับของต่ายอรทัยถึงกับบอกว่าคบกันเถอะถ้าคบจริงผมจะบวชให้เลยครับโหนะครับนี่แฟนคลับของต่ายยังขนาดนี้เลยครับหากพวกเขาคบกันจริงแฟนๆคงจะยิ้มกันชื่นใจและมีความสุขกันมากจริงๆครับ สำหรับไผ่พงศธรก็ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการว่าความจริงแล้วผมก็รักพี่ต่ายอรทัยคนหนึ่งมากๆเลยนะครับส่วนตอนนี้เราเป็นคู่จิ้นกันก็ยินดีมากๆเลยครับที่แฟนๆชื่นชอบเรื่องอนาคตจะเป็นยังไงไม่มีใครทราบหรอกครับแต่ว่าตอนนี้ขอให้รู้ว่าเรารักกันก็พอทำงานร่วมกันตอนนี้มีความสุขมากๆครับ หัวใจคนเราถ้าได้ตรงกันแล้วอะไรอะไรมันก็ดูดีดูมีความสุขไปหมดครับเมื่อทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันแล้วเห็นรอยยิ้มของกันและกันแค่นี้แฟนคลับก็ดีใจแล้วล่ะครับส่วนเรื่องจะเปิดตัววันไหนเอาเป็นว่าเรามาคอยลุ้นกันอีกทีนะครับใครชื่นชอบในผลงานของสาวสวยผู้นี้ก็อย่าลืมไปติดตามผลงานของเธอด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวสารสำคัญมาให้ท่านได้รับชมในทันท่วงทีขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ